สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ข่าววันนี้เป็นเรื่องของการเดินทางเข้าสหรัฐ แล้วก็เรื่องของบิลตัวที่ผ่านไปนะคะ กับการพิจารณาปิดท่อส่งน้ำมันของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ หลังจากที่สหรัฐอเมริกานะคะ เขาได้เปิดประเทศในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ หุ้นสายการบินต่างๆเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่กฎข้อบังคับของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ วัคซีนที่เข้าสหรัฐได้ก็คือ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสัน จอห์นสัน แอสตราเซเนกา โควิชิลด์ ซิโนแวค และซิโนฟาร์มค่ะ โดยที่สามารถฉีดแบบไขว้ก็ได้นะคะ สำหรับทุกคนที่ต้องการเข้าสหรัฐอเมริกาเนี่ย หากใครได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว จะต้องมีผลตรวจเป็นลบนะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วัน นับจากวันที่ออกจากประเทศต้นทางนะคะ และคุณจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทาง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้รับการฉีดวัคซีน หรือว่าได้รับแล้วนะคะ แต่ยังไม่ครบโดส หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือคุณได้รับวัคซีนแต่เป็นวัคซีนสูตรไข้ คุณจะต้องมีผลตรวจเป็นลบนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วัน หลังจากวันที่ออกจากประเทศต้นทางเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องแสดงหลักฐานยืนยันในการฉีดวัคซีน เพียงแต่ว่าคุณต้องมีผลตรวจเป็นลบ เช่นเดียวกับที่กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องกักตัวนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกา เงื่อนไขทั้งหมดนี้ก็ยกเว้นสำหรับผู้ที่มีอายุไม่ถึง สอง ปีนะคะ และข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดของคุณนะคะ จะถูกส่งไปยังศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือว่า ซี ดี ซี นะคะ เพื่อตรวจสอบ แล้วก็ติดตามผู้โดยสารที่มีโอกาสติดเชื้อหรือว่าสัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะคะ เมื่ออยู่ในสหรัฐอเมริกา ก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ ไปต่อเรื่องของแผนร่างกฎหมายที่เพิ่งผ่านไปนะคะ หลังจากผ่านร่างกฎหมาย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญแล้วนะคะ ส่วนที่หนึ่ง หรือว่า Social Infrastructure นะคะ ที่เกี่ยวกับถนน สะพาน อินเทอร์เน็ต น้ำ สภาพอากาศ สิ่งนี้ก็ผ่านการสนับสนุนจาก รีพับลิกัน นะคะ สิบเก้า คนในวุฒิสภาค่ะ ส่วนแผนแพ็กเกจในแผนนโยบายส่วนที่สองนะคะ ที่เราจะเห็นกันในข่าวเนี่ย เขาจะเรียกกันว่าเป็นเครือข่ายทางสังคมนะคะ ส่วนนี้คือส่วนของ Human Infrastructure นะคะ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพค่ะ เดโมแครตนะคะ ยังคงพยายามผลักดันอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าจะได้รับการต่อต้านจาก จี โอ พี โดยที่ จี โอ พี เนี่ย เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าเขาไม่สนับสนุนแผนงานนี้ แล้วก็ต้องการให้ เดโมแครต เนี่ย ผ่านกระบวนการ Reconciliation Process ไปได้ด้วยตัวเองค่ะ นักข่าวนะคะ เขาก็มีคำถามกับทางพรรคเดโมแครตทันทีเกี่ยวกับร่างกฎหมายการใช้จ่ายทางสังคมนะคะ ส่วนที่สองส่วนนี้ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับ Preschool ฟรีนะคะสำหรับเด็กอายุ สามถึงสี่ ปีนะคะ แล้วก็การลาหยุดของผู้ที่ต้องทำงานด้านการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะ โดยที่ยังได้รับเงินเดือนอยู่ แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนมาจาก สิบสอง อาทิตย์นะคะ ให้หยุดได้สูงที่สุดคือ สี่ อาทิตย์ แล้วก็เรื่องอื่นๆของแผนส่วนที่สองว่าส่วนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ภายใต้ร่างกฎหมายส่วนที่สอง เขาจะต้องผ่านกระบวนการ Reconciliation Process ไปให้ได้นะคะ ด้วยงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเหรียญ ซึ่งเป็นราคาประมาณที่ถูกปรับลดลงแล้วนะคะ จากการคัดค้านของโจมันชินกับคริสเตนซินมาค่ะ ทางฝั่งของชัชชูเมอร์นะคะ ก็กล่าวว่า เดโมแครตตั้งเป้าหมายว่าจะต้องผ่านร่างกฎหมายส่วนที่สองให้ได้ก่อนวัน Thanksgiving นะคะ และประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังคงให้สัญญาเช่นเดียวกันนะคะว่าเขาจะต้องผ่านร่างกฎหมายส่วนที่สองไปให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ แผนร่างกฎหมายส่วนที่สองเนี่ยยังต้องผ่านโจมันชินกับคริสเตนซินมานะคะ เพื่อให้ได้คะแนนครบ ห้าสิบ เสียงสำหรับกระบวนการ Reconciliation Process ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือส่วนที่เป็นนโยบายของการลางานนะคะ โดยยังได้รับค่าจ้างเนี่ยเป็นเวลาสี่สัปดาห์สำหรับผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นส่วนที่โจมันชินเขาคัดค้าน ในขณะเดียวกันตัว Child Tax Credit นะคะ ที่จะขยายเวลาออกไปเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากโจมันชินเขาก็คัดค้านเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่เขาก็ตัดทอนผลประโยชน์บางส่วนออกนะคะ และเดโมแครตก็กำลังเจรจาเรื่องลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายของเรื่องนี้อยู่นะคะ สิ่งที่มีความเป็นไปได้ก็คือภาษีเด็กเนี่ยอาจจะขยายเวลาเพียงอีกแค่ปีหรือว่าสองปีนะคะ จากก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาจะขยายเวลาให้สี่ปีใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ในแผนของส่วนที่สองคือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเดโมแครตเนี่ยเขาใช้ประเด็นการผ่านร่างกฎหมาย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะคะ เพื่อที่สิ่งนี้เนี่ยจะนำทางออกไปสู่การเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสอง หรือก็เพื่อเป็นการเปลี่ยนใจชาวอเมริกันนะคะ ให้ลงคะแนนเสียงให้กับเดโมแครตมากขึ้นค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าเดโมแครตเนี่ยเขาเสียที่นั่งไปในรัฐเวอร์จิเนียนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเดโมแครตเขาก็ยังมีสถานการณ์เพดานหนี้อยู่อีก สรุปก็คือแผนแพ็กเกจส่วนที่หนึ่งที่ผ่านไปไม่ได้มีสิ่งใดที่เป็นผลประโยชน์เงินช่วยเหลือแก่ชาวอเมริกันนะคะ และสำนักงานงบประมาณรัฐสภาเนี่ยก็ยังไม่ออกรายงานเรื่องบิลนะคะ ดังนั้นเดโมแครตจะได้รับรายงานในอีกสัปดาห์นี้นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเชอรี่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะคะ ถ้าทราบข่าวอัปเดตเพิ่มเติมยังไง สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ ที่เพื่อนๆรอเนี่ยเชอรี่ก็ไม่ได้ยินมานานแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าหวังอะไรกับเงินส่วนนี้ ดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมีแล้วค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องข่าวใหญ่ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ตอนนี้มีข่าวว่าเขากำลังพิจารณาที่จะปิดท่อส่งน้ำมันเพิ่มเติม ซึ่งเป็นท่อส่งน้ำมันสายที่ห้านะคะ โดยโจไบเดนเขากล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าทางฝ่ายบริหารเนี่ยเขามีวิธีการอื่นๆนะคะ ที่จะจัดการกับราคาน้ำมันที่สูงตามเวลาที่เหมาะสมค่ะ รวมถึงฝ่ายบริหารก็กำลังศึกษาว่าผลกระทบของตลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปิดท่อส่งน้ำมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำอย่างไร เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่สิ่งที่กำลังอยู่ในการพิจารณาค่ะ แต่ก็มีแหล่งข่าวนะคะ เขาบอกว่าถ้าหากว่าเขามีการปิดท่อส่งน้ำมันจริงๆเนี่ย จากการศึกษาทางด้านการตลาดได้ข้อสรุปว่าราคาน้ำมันเบนซินในรัฐมิชิแกนนะคะ จะเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เซนต์ต่อแกลลอนนะคะ แต่ว่าโพรเพนเนี่ยซึ่งปัจจุบันอยู่เกือบ สองเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อแกลลอนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นระหว่าง ห้าถึงยี่สิบห้า เซนต์ค่ะ คราวนี้เรามาดูประเด็นของเรื่องนี้นะคะ ราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยมันสูง แล้วทำไมรัฐบาลเนี่ยเขาถึงจะปิดไพป์ไลน์นะคะ ด้วยเหตุผลอะไร ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐแล้วก็ชาติอื่นๆเนี่ยเขาก็ร่วมกันกดดันให้ โอเปก ผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังคงการผลิตเท่าเดิมในเดือนธันวาคมคือ สี่แสนบาร์เรลต่อเดือนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้สหรัฐเนี่ยไม่สามารถควบคุมราคาน้ำมันไปได้มากกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระดับโลกนะคะ น้ำมันเนี่ยถูกขายในตลาดโลก และกลุ่ม โอเปก ก็เป็นผู้ที่ควบคุมน้ำมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกนะคะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ย เจนนิเฟอร์ แกรนโฮมนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเขาก็กล่าวว่า ถึงยังไงทั่วโลกก็หลีกเลี่ยงกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว อีกทั้งรัฐบาลก็กำลังพิจารณาถึงความเหมาะสมในส่วนต่างๆนะคะ เพราะว่าแผนร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ย ก็เป็นการผลักดันให้ประเทศเนี่ยห่างออกจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ แล้วก็นำไปสู่พลังงานสะอาด
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นการเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนนั่นเองค่ะ ถามว่านโยบายนี้เนี่ยผลของการเปลี่ยนไปใช้พลังงานทำเพื่ออะไร ก็อย่างที่เห็นทุกวันนี้นะคะว่าราคาน้ำมันสูง โอเปกและประเทศผู้ผลิตน้ำมันยักษ์ใหญ่อย่างรัสเซียนะคะ ก็ไม่ได้แคร์ว่าประเทศไหนจะเดือดร้อนนะคะ เขาควบคุมราคาน้ำมันตลาดโลก และอีกอย่าง demand ในการใช้น้ำมันก็ยังสูงกว่าปริมาณการผลิตสหรัฐอเมริกายังคงต้องพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการผลิตน้ำมันในประเทศเอง โดยที่ถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาสามารถแก้ปัญหาของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ เราเองก็ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานน้ำมันจากที่อื่นอีกต่อไป และความสำคัญของกลุ่มโอเปกก็จะลดน้อยลงตามค่ะ หรือในอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็คือ โอเปก ที่เคยผูกขาดตลาดเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมราคาน้ำมันตลาดโลกได้อีกต่อไปนะคะถ้าหากว่าสหรัฐแก้ปัญหานี้ได้ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งพลังงานทางเลือกเข้ามาแทนที่ราคาน้ำมันจะถดถอยลงและกำลังการผลิตจะลดลงเนื่องจากมันเริ่มหมดความสำคัญค่ะ และทั้งหมดก็เป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะในมุมมองของรัฐบาลโจไบเดน ซึ่งยังไงก็แล้วแต่นะคะไม่ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ก็ตามนะคะแต่นโยบายนี้กำลังรออยู่หน้าโต๊ะของประธานาธิบดีโจไบเดนในการลงนามครั้งต่อไปค่ะ แต่ถ้าถามถึงผู้ที่คัดค้านนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่มากนะคะสำหรับเรื่องของการปิดท่อส่งน้ำมัน ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายนิติบัญญัติของพรรครีพับลิกันนะคะในสภาคองเกรสซึ่งมีมากกว่า สิบสอง คนส่งจดหมายถึงโจไบเดนเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะเพื่อเตือนว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งหลายๆฝ่ายก็มองว่าณเวลานี้ชาวอเมริกันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนจากน้ำมันไปเป็นพลังงานหมุนเวียนค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานจะทำร้ายประเทศมากกว่าได้ผลดีในระยะยาว แต่ถ้าถามถึงการแก้ไขปัญหาในส่วนของทางรัฐบาลนะคะขณะนี้เนี่ยเขาก็กำลังแก้ปัญหาด้วยการปล่อยน้ำมันสำรองเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะช่วยลดราคาน้ำมันลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยกำลังจัดการด้วยตัวเองนะคะโดยที่โจไบเดนเขาก็ได้กล่าวว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าทางโอเปกเนี่ยจะช่วยหรือไม่ก็ตามนะคะเพราะในความเป็นจริงสหรัฐก็มีน้ำมันอยู่ เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาร์เรลอยู่ในถังสำรอง และในการปล่อยน้ำมันสำรองก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดในขณะนี้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลจะผ่านจุดนี้ไปได้หรือไม่ พบกับเชอรี่ครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามค่ะขอบคุณค่ะ